Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับช่อง SPORT FAN 99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกโลกนะครับวันนี้ก็วันที่ 10 กันยายนครับเราจะไปที่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างแชมร็อคโรเวอร์นะเจอวอเตอร์ฟอร์ดนะครับคู่นี้แข่งตี 2นะสนามแชมร็อคโรเวอร์ต่อลูกครึ่งนะฮะ ราคานะครับแชมร็อคโรเวอร์ต่อลูกครึ่งนะครับผลงานช่วงหลังนะฮะเป็นแชมร็อคบุกมาเยือนนะวอเตอร์ฟอร์ดชนะ 4-1 นะฮะแชมร็อคเล่นในบ้านชนะ 3-0 แชมร็อคเล่นในบ้านชนะ 6-1 ครับแล้วก็มาเยือนฮะชนะ 2-0 ครับฟอร์มช่วงหลังแชมร็อคดีมากครับชนะหมดเลยนะครับ ด้านผลงานช่วงหลังของแชมร็อคนะฮะก็บุกไปเยือนฮะฟิลฮามแพ้มา 2-1 นะครับแล้วก็บุกไปเยือนโบฮีเมียนครับแพ้ 2-1 นะฮะแล้วกลับมาเล่นในบ้านครับแพ้ฟอร์ราทารินครับ 1-0 ครับแล้วก็บุกไปเยือนฟอร์ราทารินแพ้ 4-2 นะฮะ ฟอร์มช่วงหลัง 4 เกมไม่ชนะใครเลยนะครับนะก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับแชมร็อคช่วงหลังนะฮะด้านวอเตอร์ฟอร์ดนะครับฟอร์มช่วงหลังก็มีเสมอดันดาว 1-1 ฮะชนะคิงส์มานะฮะ 4-1 แล้วก็ชนะลองฟอร์ดทาวน์ 4-1 นะครับวอเตอร์ฟอร์ดบุกไปเยือนแพ้เซนต์แพทริก 2-1 แล้วกลับมาเล่นในบ้านชนะโบฮีเมียน 1-0 ครับก็ถือว่าฟอร์มอีกทรงหน่อยนะฮะวอเตอร์ฟอร์ดช่วงหลังนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับเป็นแชมร็อคโรเวอร์อยู่อันดับ 1 นะฮะก็ จ่าฝูงเลยนะครับ ส่วนวอเตอร์ฟอร์ดอยู่อันดับ 8 นะครับ คาดว่าวันนี้ครับแชมร็อคโรเวอร์ครับเตรียมสนามนะครับต้อนรับการเยือนของวอเตอร์ฟอร์ดครับโดยเจ้าบ้านแชมร็อคโรเวอร์เป็นทีมของสตีฟเฟสแบรดลีย์นะครับ ผลงานช่วงหลังเล่นกันไม่ออกครับไม่ว่าทีมตอนนี้ครับอยู่อันดับ 1 นะก็นำอยู่หัวตารางนะครับซึ่งเกมที่แล้วก็แพ้มาต่อฟิลฮาวนะครับซึ่งผลงานช่วงหลัง 4 เกมหลังสุดครับพวกเขาแพ้มาทั้งหมดนะครับไม่ชนะใครเลยนะฮะทางฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดครับไม่ว่าจะอยู่โซนล่างนะครับก็จริงครับแต่ผลงานช่วงหลังเริ่มกลับมาเล่นได้ดีขึ้นนะครับนะในทุกรายการครับดูแลเกมนี้นะฮะแชมร็อคโรเวอร์มักทำได้ดีเสมอเวลาเจอทีมวอเตอร์ฟอร์ดนะครับสถิติก็ดีกว่านะครับแต่แค่ฟอร์มช่วงหลังไม่ดีเท่านั้นเองนะครับคิดว่าบอลน่าจะหายเป๋แล้วนะฮะแชมร็อกโรเวอร์วันนี้นะคิดว่ากลับมาชนะได้ครับแต่อาจจะไม่ขาดนะอาจจะมีชั้นเฉือนครับด้วยความมั่นใจหน่อยนะ ราคาเปิดมานะฮะแชมร็อกโรเวอร์เรทไทยลูกครึ่งนะไหลลงเป็นลูกคู่ครับผมเช็คราคาปัจจุบันให้เลยนะฮะฟุตบอลนะฮะพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับราคาตอนนี้ฮะแชมร็อกโรเวอร์ลูกควบนะครับ ก็ 1.83 นะครับลูกครึ่งได้เต็มนะฮะราคาเปิดมาแค่2ราคาเท่านั้นนะครับ ดูแล้วนะครับโอกาสชนะ1ลูกค่อนข้างสูงครับโอกาสที่จะชนะ2ลูกค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะลูกครึ่งก็น่าลองเหมือนกันนะวอเตอร์ฟอร์ดแต่ฟอร์มช่วงหลัง แชมร็อกดูดีกว่าครับอ่ะไปกั้นใจเล่นในบ้านที่แชมร็อกโรเวอร์เลยครับที่ว่าลูกหนึ่งน่าจะมีนะฮะ จัดแชมร็อกโรเวอร์ครับลูกคู่ครับคิดว่าชนะได้ครับ ส่วนคู่ที่2นะฮะ เรายังอยู่ที่ไอซ์แลนด์นะครับพรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ระหว่างเดอร์รี่ซิตี้เจอฟิลฮามครับคู่นี้แข่งตี 1:45ครับราคาเปิดออกมาเดอร์รี่ซิตี้ต่อครึ่งลูกนะครับ ผลงานพบกันมาครับเป็นฟิลฮามชนะเดอร์รี่นะฮะ 1-0 เดอร์รี่นะฮะชนะฟิลฮาม 2-1 นะครับแล้วก็เป็นนะฮะเดอร์รี่ซิตี้ครับแพ้ฟิลฮาม 1-2 นะครับและเป็นฟิลฮามเสมอเดอร์รี่ 0-0 นะครับ ฟอร์มช่วงหลังของเดอร์รี่ซิตี้ฮะก็บุกไปเยือนแพ้ฟิลฮามนะครับ 1-0 นะฮะแล้วก็เดอร์รี่ซิตี้บุกไปเยือนชนะซิโกโรเวอร์ 2-1 นะครับเดอร์รี่ซิตี้เปิดบ้านชนะดันดาว 1-0 เดอร์รี่ชนะคิสตันวิล 2-1 แล้วก็ชนะคิสตันวิล 2-1 ครับฟอร์มช่วงหลังเดอร์รี่ซิตี้ฟอร์มดีเหมือนกันครับมีแค่แมตช์ที่แล้วนะครับที่แพ้มานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะมา 5-6 เกมรวดเลยนะครับ ส่วนผลงานของฟิลฮามนะก็ชนะแชมร็อก 2-1 ชนะเดอร์รี่ 1-0 ชนะเซนต์แพทริก 3-1 นะฮะบุกไปเยือนลองฟอร์ดทาวน์ชนะ 3-0 แล้วก็ชนะซิลิโกครับ 1-0 ฟิลฮามฟอร์มช่วงหลังโหดมากนะฮะ5เกมหลังชนะลูดเลยนะครับสุดยอดจริงครับตารางคะแนนตัวนี้ครับก็เดอร์รี่ซิตี้ครับอยู่อันดับ4นะครับก็ฟอร์มดีนะฮะส่วนฟิลฮามกำลังกระโดดขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ7นะฮะคาดว่าวันนี้ครับเดอร์รี่ซิตี้เตรียมเปิดสนามครับตอนแรกก็มีของทีมจากฟิลฮามครับโดยเจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้ผลงานสะดุดมาเกมที่แล้วนะครับซึ่งทำให้แพ้หนแรกนะรอบ8เกมหลังที่ผ่านมาครับทางฝั่งฟิลฮามครับผลงานดีต่อเนื่องครับ5เกมหลังนี่ชนะลูดนะครับล่าสุดก็ชนะแชมร็อกโรเวอร์มาได้ครับทำให้ตลอด6เกมหลังทุกรายการนะครับไม่แพ้ใครเลยนะดูแล้วเกมนี้ฟิลฮามครับผลงานอยู่ในความมั่นใจค่อนข้างดีนะครับฟอร์มดีครับมีโอกาสนะครับที่จะเสมอเหมือนกันนะมีชนะด้วยนะบอลออก3หน้าเลยนะผมมองแล้วคู่นี้นะครับ ราคาเปิดมานะฮะที่เดอร์รี่ซิตี้ต่อครึ่งลูกไหลลงเป็นปอๆนะครับฟิลฮามฟอร์มดีไงนะผมเช็คราคาปัจจุบันให้เลยนะฮะเดอร์รี่ซิตี้ต่อครึ่งลูกได้เต็มนะต่อปอได้ 1.8 ครับถ้าลองครึ่งลูกได้ 1.8 นะถ้าลองปอได้เต็มคู่นี้ผมว่าฟิลฮามสู้ได้เว้ยวัดใจลองครึ่งลูกเลยนะฮะคิดว่าสู้ได้ครับอยู่ฟิลฮามครับราคาลองครึ่งลูกและเสมอก็ได้ตังค์ครับชนะก็ได้ตังค์ครับยกเว้นอย่าแพ้อย่างเดียวก็พอสำหรับฟิลฮามนะครับคู่นี้จัดฟิลฮามเลยนะครับทีเด็ด2ตัวครับคู่แรกนะฮะก็แชมร็อกโรเวอร์เล่นในบ้านครับต่อลูกคู่ครับก็วัดใจไปนะลูก2น่าจะมานะครับส่วนคู่ที่2ครับให้อยู่ฟิลฮามครับบอลช่วงหลังฟอร์มดีมากครับลองไปเลยฮะครึ่งลูกครับเสมอได้ตังค์ชนะก็ได้ตังค์ครับห้ามแพ้อย่างเดียวครับจัดฟิลฮามเลยนะครับแนะนำเว็บนี้ครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆนะครับนะยังไงฝากช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ